สุขสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยามเช้าๆ วันจันทร์เนาะ วันที่ 6 ตุลามื้อนี้ 2025 ปี 68 พี่น้อง ขึ้น 13 ค่ำมื้อนี้ อีกบ่กี่มื้อก็ออกพรรษาพี่น้อง ข้าวเฮาก็สุกแล้วบาด เกี่ยวได้แล้ว แต่ว่ายังฟังเบิ่งฝนเนาะ สุกคักตัวนี้ สุกจักไฮ่ เบิ่ง อยู่ในหน้าเฮือน ในหลัง ทางสายไฟน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทางลุ่มนำ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคือกันพี่น้อง 14 สิงามทั้งตะกร้าแล้วนะ พุ้นแหละ ออกพรรษาพี่น้อง ก็สิลงมือเกี่ยว มื้อนี้มันครึ้มเทิงฟ้า นี่ข้าวกลางเด้อพี่น้อง มันกำลังออก เป็นข้าวกลาง ข้าวขาว ข้าวหว่านเขาเจ้าสุกคือกัน น้ำแห้งเบิดแล้วพี่น้อง มันสิได้เต็มหมากเต็มหน่วยอยู่บ่นี่ น้ำไฮ่นานี่แห้งเบิดแล้ว ข้าวพะน้องก็ออก ทางใต้ก็สุก พอเกี่ยวแล้วพี่น้อง รอเบิ่งออกพรรษาเนาะ 7 ไฮ่เป็น 14 งานเนาะ สำบายดีพี่น้อง มาเลาะเบิ่งข้าวว่ามันสุกพอเกี่ยวแล้วบ่ หรือว่าส่ำใดพี่น้อง นา 14 13 14 งาน ก็ออกพรรษาพู้นแหละ จั่งสิเกี่ยวมัน ย่านฝนมาเนาะ วันพระวันศีลนี่ ศีลใหญ่ ปล่อยงัวก่อนพี่น้อง <coughs> สาวกำลังสิส่วยข้าว ส่วยข้าวแล้วก็เข้าอาบน้ำเตรียมไปโรงเรียน อาบน้ำมากินข้าวแล้วก็เตรียมไปโรงเรียนแล้วบัดนี้ แม่เพิ่นลงไปนาป้าดำ ส่วยข้าวล้างถ้วยแล้ว
ข้าวอันนี้แหละ ข้าวอันนี้
จักแล้ว แม่เจ้าเฮ็ด ก็แยกโลด โตทางใดอันทางปากก็แยกออก น่ะ นั่น แซมวิชเอ้ย แซมวิช โอ้ย แซมวิชน้อย เอามาใหม่ เอามานำแม่มินนี่ มาให้เป็นหมู่กับบักซัน ชื่อมันบ่แซมวิช สำบายดีนะ สำบายดี เอามือน่ะมา มักหยอกคือหยังนี่ เอ้ย มาพี่น้อง ลงไปรีวิวเบิ่งข้าวก็ยังแล้ว อันพุ้นแหละ ออกพรรษาแล้วพุ้นแหละ คือบ่ทันลงปานใดดอก แล้วก็ปล่อยงัว
มื้ออื่นก็ออกพรรษาแล้ว
เพราะว่าฝน ย่านฝนตกวันศีลเด้ มาเด้อพี่น้อง
จ้ำอ่องอีปู
เอามา เอามา
จ้ำอ่องอีปู อันอาทิตย์ไปสอนกับแม่กระท่อมมาคืนนี้เนาะ ยังมันอยู่ ร้อย ร้อย ใส่เกลือเลยนัว มื้อแลงสิเฮ็ดช่อดอกไม้มาให้ มื้ออื่นแม่ให้เมือใส่บาตร กระดาษเฮ็ดช่อดอกไม้อยู่ไสเนาะบัด ของเฮ็ดไปแล้วนี่นะ คือบ่
คืออย่างบูด
เกี่ยวอยากบูดพอมัน
เขา คือบ่ได้ใช้หยังคือบูด ออกฮะ
ยังบูด อย่างอะ เนาะ เอาไปไกลหลาย
ขออภัยเด้อ เนี่ยมันหิน หินในเขา ป่นกับปูนา นวด ตำมุมๆ เจ็บคอโหด
ป่นอีปูใส่สาระแหน่พี่น้อง แซ่บ ไม่ห้องบักดังบ่ได้ยินบ่เนาะ กระปุกหัวบ่
อืม
อันนี้ด้วงต้นกล้วย
บ่ได้ไปเลี้ยงงัวเนี่ย ผู้ที่2 ทิศกว่า มื้อนี้ที่ เดินทางเลี้ยงงัวพี่น้อง อยู่ป่าช้าคือเก่า
เออไอ้ทิน บ่ได้หมู่กับมาถาแล้วค่ะ
นะ
ร้อย ร้อย เดี๋ยวกวดแมงมันเนาะ งามนี่กวดแมงมันชุดยอด
เสียงเพลงลอยมาแต่บ้าน
บ่เข้าแล้ว เปิด <laughs> เมื่อมาเที่ยงมาจนจะเทือนเปิดอยู่บ้านน้ำมง โคตร นอนจนบ่หลับ จะมาหน่วยเรียงเรียงเรียงนะเถอะ มันโมมาถากับบุกินของเขาแล้วค่ะ
อ้าวบักกับพวก
อย่าแล่นเด้ อย่างเอาอย่าแล่น ทั้งเห่าทั้งข้างเดี๋ยวเขาอีก มาหาหลังมือกินข้าว ไปดื่มน้ำมันน้ำต้มมา ว่ามันหมอมาคนแรกว่ะ
อืม
<laughs> มันมีภัยซ้ำ บอกกี่ซี่
ปึ๊บกูมูเรา เพิ่นอีป่านนะเก่ง แวะ เราเขาไปหาค่ะ
น้องสุดนะ
อืม ไปยืนเบิ่ง นี่เมื่อไรเห็ดปวก เมื่อไรมันเน่า มันชั่วหมดบ้าง บ่มีว่าเขากินเท่าไรมื้อ เจ้าว่าบ่ฮู้ว่าเฮ็ดออกบ่ได้วะ เห็นอยู่เขาลงเขาว่าเขาเอาภาพเก่า
อืม น้องกับพ่อน้อง
ไป
นี่ก็ลุง กูจะลืมอีน้อยเอ้ยจะเป็นซ่า โอ้ย
กินก่อน สั่งเอาเฮือนอันบ้านเบิร์ด บ่มีหมักซิบคนเอาบ่มีหมักซุกคน
อาสั่ง20,000ได้เนาะ
นี่
อาจนลืม
เอาเตือนมาส่งหากระจก
โทษโทษ
กินข้าวมา
น่ะ เมื่ออาทิตย์ก่อนเลยอุ้ยขอบคุณค่ะ
มากินข้าวนำมา
เอาเลยก็คือกินแต่จะหันมา
เออ
คือแต่จะหันแล้วก็ริ้ว
ผากเอาอันนี้นะ อาบ่ได้เข้าไปกินหัน ใจเด้อ
ขอบใจคือกัน
ขายเบิดสวนละบ่
ยังเก็บไปเรื่อย
เพชรแห้งอยู่นี่
ลองซีมเบิ่ง
เบิ่งแล้ว
ไม่ ไม่อาลองซี่บักพริกบาด แก่ผักปะเนี่ย
ฉันป้าพิษอยู่แล้ว
โอ้